สำหรับสื่อต่างชาติก็ยังคงมีการติดตามการเมืองไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างสื่อกัมพูชาค่ะ เขานำเสนอเรื่องของหน่วยเลือกตั้งนะคะ ที่พบว่ามีความผิดปกติถึงขั้นที่ว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยก็ออกมาประท้วงนะคะ มีการประท้วงข้ามคืนเรียกร้องให้มีการนับผลคะแนนใหม่ ลองไปดูกันหน่อยว่าสื่อกัมพูชาเขาเกาะติดความเคลื่อนไหวทางการเมืองบ้านเราว่ายังไงกันบ้างนะคะ หนังสือพิมพ์กัมพูเจียทัมเมยเดลี่ค่ะเปิดเผยบอกว่ายังคงติดตามผลการเลือกตั้งในประเทศไทย โดยรายงานบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยความผิดปกติ แล้วก็ข้อถกเถียง นับตั้งแต่การเปิดหน่วยเลือกตั้งไปจนถึงขั้นตอนการนับคะแนน มีการยกตัวอย่างด้วยนะคะ อย่างกรณีการนับคะแนนที่น่าสงสัยในเขตเลือกตั้งที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีการบันทึกผลคะแนนผิดพลาดให้กับพรรคภูมิใจไทย ก่อนที่จะมีการประท้วง แล้วก็ต้องแก้ไขผลให้ถูกต้องในภายหลัง สื่อกัมพูชารายงานอ้างอิงตามรายงานของสื่อไทยเมื่อวานนี้ระบุว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดขอนแก่นจากพรรคประชาชนโพสต์ภาพผลการเลือกตั้งในเขตดังกล่าว แล้วก็แสดงภาพเปรียบเทียบนะคะผลคะแนนระหว่างเวลาตีสองกับในช่วงเช้าของวันถัดมาโดยภาพบอร์ดนับคะแนนในเวลาตีสองผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยได้รับคะแนนเสียงสูงถึง เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ คะแนน แต่ตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังไม่มีการสรุปแน่ชัด ทีนี้พอมีการประท้วงเจ้าหน้าที่ก็นับคะแนน ใหม่ได้แก้ไขคะแนนใหม่นะคะในเวลา เจ็ดโมงเช้า โดยลบเลขศูนย์ตัวสุดท้ายออกเหลือเพียง เก้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนผู้สมัครพรรคประชาชนแสดงความกังวลว่าอาจจะยังมีความผิดพลาดอีกหลายกรณีในเขตเลือกตั้งอื่นๆ ดังนั้นตัวเขาก็เตรียมที่จะยื่นคำร้องแล้วนะคะ นอกจากนี้สื่อกัมพูชายังได้หยิบยกกรณีการนับคะแนนที่จังหวัดมหาสารคาม หลังกลุ่มนักศึกษาออกมาประท้วงตั้งแต่ช่วงกลางคืนยาวไปจนถึงรุ่งเช้า เพื่อเรียกร้องให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่อย่างโปร่งใส เพราะว่าไปพบความผิดปกติในกระบวนการนับคะแนน เช่นเดียวกับที่จังหวัดชลบุรีค่ะกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและตัวแทนพรรคการเมืองในพื้นที่มารวมตัวกันปิดล้อมสถานที่เก็บหีบบัตรลงคะแนนเพื่อตรวจสอบว่าบัตรเลือกตั้งของพวกเขายังถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัยและไม่มีการแก้ไขหรือปลอมแปลงหรือไม่นะคะหลังจากเกิดเหตุไฟฟ้าดับระหว่างการนับคะแนนในบางหน่วยเลือกตั้งอย่างในพื้นที่บางแสนเนี่ยไฟฟ้าดับเป็นเวลานานกว่า สี่สิบ นาที รายงานข่าวบอกด้วยค่ะว่าความผิดปกติในการนับคะแนนมีตั้งแต่ความไม่สอดคล้องกันระหว่างผลรวมคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งต่างๆกับผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการที่ประกาศในภายหลังการแก้ไขตัวเลขจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวมถึงพบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งถูกนำไปทิ้งในถังขยะบริเวณสถานที่นับคะแนนด้วยค่ะ